กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่าเนาะจ้า จ้า มื้อนี้แม่มณีสิพามาเฮ็ดเปียรัดข้อใบตองอ่อนเนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็เริ่มกันเลยเนาะพี่น้อง ก็เอาใบตองสองอันมาประกบกันแล้วก็แม็กเนาะพี่น้อง ก็ประมาณเอาเนาะจ้า จ้า เริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง เปียรัดข้อเนาะพี่น้อง เอาใบตองอ่อนเนาะจ้า มาเฮ็ดกันเนาะจ้า ก็สีสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็พับลงมาแล้วก็ใส่นิ้วชี้ดันขึ้นเนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็แม็กเลยเนาะพี่น้อง จ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง จนกว่าสิครบตามจำนวนที่ต้องการเนาะจ้า จ้า เสร็จแล้ว ถ้ามันสั้นก็เอามาต่ออีกเนาะพี่น้อง ใบตองสองอันประกบกันมาต่อกันแล้วก็แม็กเนาะพี่น้อง จ้า เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะจ้า เหลือขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้อง ก็เนี่ยจ้า ก็ดึงออกสองอันเนาะพี่น้อง อันสองอันเนาะจ้า ดึงออกไปเนาะจ้า เพื่อว่าสิได้สวมสุบได้เนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็เริ่มสุบกันเลยเนาะจ้า จ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เปียรัดข้อใบตองอ่อนเนาะจ้า นี่จ้า ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง จ้า แม่มณีก็ขอบคุณเอฟซีทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง กับบ้านหลังน้อยๆ หลังนี้เนาะจ้า ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้ากราบสวัสดีค่ะ